โอเคบรรยากาศยามเช้าครับฝนตกชุ่มฉ่ำหลังจากตีนานฝนตกมาประมาณสามวันแล้วครับวันนี้ลูก้าถือโอกาสเหลืองามยามดีเช้าของวันที่สองสิงหานะครับผมมาขับรถ กัปปาดาสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดรถงามมากรถมาแบบแป๊บเดียวมีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ยืนอยู่กับปีมอกนะครับยืนเจ้าเจ้าของรถคนใหม่แล้วครับกับบรรยากาศชุ่มฉ่ำเดี๋ยวฝากปีมอกกันนะครับ
ครับ
โอเค
อันนี้เลยเดี๋ยวครับ
เป็น อ่าคือเลยครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับพี่มอกหลังจากตีมาเลือกซื้อรถตีทางร้านผมครับ
ครับดีครับเพราะว่ารถสวยไม่
อืมถูกใจทุกอย่างเลย
ถูกใจครับ
ครับสภาพตัวรถมันต้องอู้ถึงคือทางเขาเนี่ยมี warranty คือครับลูก้าทุกๆท่านนะครับหมายถึงว่าระบบเรื่องโครงสร้างของตัวถังรถผมมีจนนักนำเพื่อมีความค้ำประกันคือทุกอย่างเลยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมน้ำมันรถเต็มถังคัดเกือบสิงฟรีลูก้าเอารถมามีการใช้จ่ายนะครับจัดแบบฟรีเงินดาวก่อนไปเลยนะครับสภาพตัวรถแล้วปีมองว่าถูกใจแล้ว อย่างอื่นเหรอมีติดที่อย่างทำก็พี่
<laughs> ครับได้ได้ราคาพิเศษแล้วครับข้อของแถม
ครับ อ่าได้ราคาพิเศษตัวข้าวของแถมด้วยนะครับส่วนของแถมจะน่ากินน้อยเขาบอกบอกคือ เอฟ ซี มาหาเอาเนาะพี่มองเนาะผมจะไปมองนี่คือบอกเลยว่า
ใช่ครับ
คือแบบจุกๆเลยอ่าได้แบบจุกๆเลยครับคือเขายินดีให้กับลูก้าคือลูก้าเอาใจแบบแล้วสบายใจแน่นอนนะครับกลับมาได้สภาพตัวรถอ่ะเดี๋ยวเขาป้าลูก้ามาตรวจสอบสภาพรถก่อนเมื่อกี้เปิดมาแบบขออย่างเดียวเลยว่าขอเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงม่วนกับพอไรวะ
อ่าอย่างอื่นเอาให้ที่หลัง
อ่าแสดงว่าพี่มองนี่สายมักม่วนนะ <laughs> ยามวันนี้จำเป็นได้ฉลองแค่ละนี่นะเออนะครับเดี๋ยวฝากพี่มองฝากถึง เอฟ ซี ผมหน่อยแล้วครับพี่ว่าตัดสินใจเลือกซื้อมาซื้อรถตีร้านผมเนี่ยจะได้ห้องยังไงครับพี่ถึงจะตัดสินใจได้ง่ายรวดเร็วทันใจเลยนะครับ
ต้องเข้ามาดูกันได้เลยครับผมว่ารถสวยทุกคันครับ
ครับ
บริการดีครับ
อืม ครับ เจ้าหน้าที่ของธนาคารแล้วครับพี่ตรวจสอบเอกสารอู้ง่ายก็บริการนี้ก็
ง่ายมากครับง่ายมากครับ
อ่าง่ายมากเลยมันก็ครับ
<laughs> น้องๆคอยดูแลดีครับ
เดี๋ยวฟังแอดมินก็คือบริการเต็มที่เลย
โอ้เต็มที่ครับ <laughs>
เต็มที่เลยคือคำปรึกษาแนะนำอย่างชัดเจนชัดชัดเจนอ่ะชัดเจนอ่าครบถ้วนสมบูรณ์เนาะ
ใช่ครับ
โอเคฝากถึง เอฟ ซี นะครับใครได้ราคาพิเศษหรือได้ส่วนลดดีๆงามๆมามานี่นะ
เข้ามาได้เลยครับ
จัดเถอะ <laughs> นะครับเสียงนี้จะลูก้าเป็นทีแล้วละวันนี้ขอบคุณพี่มอกนะครับขอบคุณมากครับผมเอารถไปใช้คันนี้นะคือขนเงินขนทองเข้าบ้านนักๆหลายๆนะครับเพื่อร่ำรวยเงินทองขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณมากครับผมครับไปก่อนครับแม่นะครับครับยิ้มนะครับพี่ขอบคุณมากครับเดี๋ยวว่างเข้าไปเอาหาร้าน <laughs> ส่งมอบกับบรรยากาศชุ่มช่ำไปแล้วแหมหนึ่งกันนะครับลูก้า เก่าเปิ่นใจดีแนะนำเพื่อนมาซื้อต่อทำกันนะครับนี่ครับการพูดนะเปิ่นออกประมาณสักหนึ่ง หนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมากับ Honda Jazz นะครับเปิดว่ารถที่นี้งามรถดีรถคุณภาพ วันนี้ป๋าเพื่อนมาซื้อแหมหนึ่งกันนะครับกับมาสด้าสองปีสองพันสิบเอ็ดนะครับโคตรคุ้มเลยนะครับลูก้า บอกถึงผมถึงบอกว่าใช่ดีแล้ว ขอเฮือช่วยบอกต่อกันมานะครับ วันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับมาสด้าสองปีสองพันสิบเอ็ดส่งมอบไปที่อำเภอเมืองน่านนะครับผมกับบรรยากาศชุ่มฉ่ำอ่ะโอเค ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยากได้รถดีรถงาม รถกล้ารับประกันหลังการขายฮือทุกรูปแบบ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตีรถบ้านครอบครัวยนตรการสาขาน่านเบอร์โทรตามนี่เลยนะครับผมโอเค ซื้อรถแล้วสบายใจมาหาที่นี่ครับ ไปละ